แน่พี่น้องนี่ผักข้าวทองเก็บ พาพี่น้องมาเบิ่งผักข้าวทอง เก็บไปกินกับ ตำบักหุ่งเลยนี่ งามงามเขียวเขียว เขียวงามอำลำ เสียงไก่กะคันนะ เสียงไก่ขัน โอ้ งามคักขนาดเลย ผักคาวทองไอ้ คนลาวมักกิน กินกับ ลาบกับก้อย ลาบ กินกับลาบเนื้อ กินกับข้าวปุ้น กินกับ ขนมจีน กินกับขนมจีน มันสิเข้ากันดี สิเก็บไปกินกับตำบักหุ่ง แต่ว่าตอนกินตำบักหุ่งนี่สิไปกินอยู่ห้องน้องสาว บ่น่าสิได้ถ่ายกินให้เบิ่งเด้อ เพราะว่า เพิ่นอายกล้อง เพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง คันถ่ายมันก็สิถืกเพิ่นนำ ถ่ายผักให้เบิ่งซื่อๆ เขียวงามอำลำงามขนาดเลย งามขนาดพี่น้อง แสงสิเป็นจั่งใดบุนี่ เพราะว่าแดดมันแฮงขนาด แดดมันส่อง ส่ำนี่แหละเด้อพี่น้อง พี่น้องเก็บบ่หลาย เก็บส่ำพอกิน ใบมัน เขียวๆ ปุ๋ยที่ใส่กับขี้ไก่นั่นน่ะ เอาขี้ไก่เป็นปุ๋ย หน่อไม้ เสียดายอุปกรณ์เจ๊
อ่ะ หุงบ่ได้
แซ่บๆ บ่แซ่บ
กินกันได้ เอาแต่มันได้ไปนี่ มาใส่
หน่อไม้ เสียดายอุปกรณ์เจ๊
อ่ะ หุงบ่ได้
แซ่บๆ บ่แซ่บ
กินกันได้ เอาแต่มันได้ไปนี่ มาใส่